โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงสอน plugin นะฮะ โอเค เป็นช่วงใหม่ของรายการเรานะฮะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอน plugin นะครับ ที่ผมคาดว่ามันโคตรจะดีนะฮะ คือ plugin ที่ชื่อว่า Server Music นะครับ ซึ่งสามารถไปโหลดได้ที่นี่ครับ นี่เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ แต่ ถ้าใครขี้เกียจก็สามารถมาแต่ผมจะอัพโหลดทิ้งไว้นะครับ ก็มีปัญหาก็ มาบอกผมได้นะครับ โอเคนี่กำลังลงอยู่เลยนะครับ 92% นะครับ ก็คือ ก่อนแรกนะครับ เราเปิดเข้ามาครับ นี่ ซึ่ง plugin ที่เราต้องใช้คือมีความจริงอะใช้แค่2 plugin แต่ว่า อันนี้เป็น plugin เสริมนะครับ ที่ผมจะ ความจริงไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอามาเสริมนะครับ เพื่อให้มันเท่ๆนะครับ ก็ ลงไปด้วยก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับ GroupManager นะครับ ก็คือ เป็น plugin แบบยศอะplugin ยศนะครับ ก็สามารถโหลดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถไปเซตก็ได้นะครับเดี๋ยวก่อนแรกนะครับ แตกไฟล์มาเลยนะฮะ โอเค extract here ไปเลยนะครับมีที่3ไฟล์ นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะโอเค แตกมาก่อน นะครับ ได้มา3ไฟล์ใช่ไหม โอเค แล้วก็อันนี้ขอแตกเป็นโฟลเดอร์แล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็ลากใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าก็สามารถมาตั้งได้นะครับ โอเค นะครับ ก็ให้ใช้เป็น Notepad บวกๆนะครับ Notepad พัดนะครับ ก็จะ โหลด สามารถโหลดได้ใต้ description นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ โอเค โอ้ อะไรเยอะแยะเนี่ย ก็เวลาโหลดนะครับ ก็เข้า แต่ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างใช่ไหม แล้วเข้ามาแล้วก็ กดดาวน์โหลดนะครับ ใช้ MediaFire ดาวน์โหลดไปได้เลย นะเดี๋ยวกดดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ มีปัญหาก็ ทิ้งไว้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็ ส่ง Facebook มานะครับ บอกว่า มีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็จะแก้ไขให้นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ก็มาแผ่ตาพัด อันนี้ก็ไปแก้กันเองนะ ไม่สอนแล้วกันนะ เป็นการที่นานนะ โอเค โอเคกากบาทไปแล้วกันนะขออนุญาตกากบาทโอเค plugin เอา plugin แรกของเรานะครับ วิธีลง plugin ก็วิธีสร้างเซิร์ฟก็เดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับ คลิปเก่าของผมนะครับ โอเค ก่อนแรกเข้ามาใน Plugin ของคุณนะครับ อันนี้คือ plugin ชื่อว่า plugin server กับเกมเมอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ test ให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ World Edit กับ GroupManager นะครับ ก็ลากใส่ลงไปเลย นะครับ ก็เดี๋ยวลงอันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็ทำการ Ctrl C นะครับ โอเคลากใส่มาเลยนะครับ โอเค เราก็ทำการ run เซิร์ฟนะครับ ซึ่ง ถามว่า plugin นี่คืออะไรนะครับ ก็คือ เป็นการเอาเพลงไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ถามว่าอันนี้ทำไมเป็นสีฟ้ากดคลิกขวากด property นะฮะเนี่ยก็เลือก text skin text นะครับ ตั้งสี สมมติว่าสีฟ้าเป็นสีฟ้านะฮะ ตั้งได้นะฮะโอเค ผมเอาสีนี้แล้วกันอ๋อสวยดีนะ โอเค no update นะครับนี่เสร็จยังเนี่ย น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเค กด stop ไปเลย โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่โบ plugin นะครับ เข้ามาที่ plugin นะครับ จะมี โฟลเดอร์ที่เขียนว่า server music นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะมีไฟล์ music เดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับ ให้เข้ามาที่ เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ description นะครับ นี่เดี๋ยวก่อน เนี่ย เป็นไอโฟนเนี่ย เว็บเนี่ยนะครับ minecraftforum.net นะฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อก็จะไปให้โหลดเพลงนะครับ ก็เนี่ย ก็สามารถสร้างเพลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งเถอะนับว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เนี่ยมีเมียนแคท มีเพลง โอ้ เลือด มี Skrillex ก็มีนะเพลง อันนี้เพลงอะไรเนี่ย โปเกมอนก็มีนะครับ ซึ่งเราสามารถทำเพลงเองได้นะครับ โดยการ เนี่ยใช้โปรแกรม โปรแกรมมันชื่อว่า Minecraft เดี๋ยวก่อนนะ Minecraft อะไรเอ่ย Minecraft Studio มั้งถ้าจำไม่ผิด Minecraft อะไร Music Studio นะฮะ สักครู่นะครับแป๊บนึง แป๊บ แป๊บแป๊บ เนี่ยนะครับ Minecraft Notebook Studio นะครับ ก็สามารถโหลดได้ ตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวซองโกเฮียอะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้เป็นไวรัสนะครับไม่ต้องมาสงสัยมัน ไม่ต้องตกใจมันนะครับ หรือจะเข้ามาในเว็บนี้ก็ได้นะครับ get nbs file นะครับโอเคนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็create new ก็เดี๋ยวทำ คลิปย่อยมาอีกคลิปนะครับ วิธีใช้โปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเรากด space bar แต่มันก็อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งสามารถทำเพลงได้เดี๋ยว เนี่ยก็ทำเพลงได้นะครับ คุณก็เนี่ยล่าง อันนี้ก็เป็นแบบอะไร double bass อย่างเช่น ก็ต้องเก่ง ดนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถึงจะทำได้นะครับโอเค ก็ลองกดเล่นๆไปกันฮะ นี่เสียง snare เสียงคลิกนะฮะ คลิกคลิกคลิก เป็นเพลง โอเคนะครับ หรือไม่ก็กด setting แล้วก็กดอันนี้นะครับ แต่กดตรงนี้มันจะง่ายกว่าอย่างยิ่งเลยนะครับ ใกล้ด้วยนะฮะ โอเค สมมติทำเพลงเสร็จนะครับ เดี๋ยวผม open song แล้ว save นะครับ โอเค อันนี้คือเพลงที่มันให้มานะครับ เนี่ย main cat ก็มีครับ แต่อันนี้คือ main cat ที่ผมทำไว้นะครับ เนี่ยเคบายกันเกียร์นะ คือลองทำตามนะฮะ ก็ลองทำตามนะครับ ก็ มันก็พอได้นะฮะ ก็ถ้าดูก็เหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยทำเองหมดนะฮะ ก็ สำหรับใครที่อยากทำเพลงบัวลอยรักเดียวอะไรเงี้ยก็ทำไปเลยนะครับ ก็เนี่ยเขียนโน้ตโน้ตโน้ตนะครับ ก็เดี๋ยว ก็สามารถฟังได้นะครับ ก็สมมติตรงเนี้ยนะ <coughs> ก็เนี่ยสมมติผมจะโหลดเพลงใช่ไหม ผมจะโหลดเพลงเนี่ยไอ้มันอ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ อะไร Monster and Night อะไรเนี่ย ก็กดดาวน์โหลด MBS ไปได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้ว เราก็พอยที่ไฟล์ดาวน์โหลด ซึ่งผมตั้งชื่อ MI ไม่ใช่ดิ MIDI ไม่รู้ดิ มันก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มาใช่ไหมครับ ได้ไฟล์อย่างนี้มานะฮะ ก็กด Ctrl C แล้วก็ได้นะฮะ โอเค เข้ามาที่ plugin นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่Server Music นะครับ Ctrl V ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ผมขอเอาเพลง อันนี้ลงมาด้วยนะครับ เพลงของผมเองนะครับ สองแล้วก็ เพลงผมคือ Mean Cat Remix ใช่ไหม Mean Cat Remix นี่กด Ctrl C มานะครับ โอเค แล้วก็กด Ctrl V ลงไปนะครับ แค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ plugin นี้ก็เนี่ยดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ส่วน Plugin GroupManager นะครับ ถามว่าคนก็ถามว่ามาทำอะไรนะครับ ผมจะเอามาใส่ตัวอักษรสีนะครับ แล้วก่อนจะเข้าอันนี้มาทำไมเนี่ย ออกไปออกไป เข้าอันนี้ดิ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้งานสีไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปสอนในคลิปแล้วกันนะครับ ก็ วิธีใช้งานสี ป้ายสีนะครับ ก็แค่ ปิดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมลบ ไม่ต้องลบหรอก ลบไปแล้วกันนะ ไม่เอา เอ้ย เอาก็ได้ไป นี่ครับ คุณจะเจอ color ใช่ไหม เป็นรูปดอกจันใช่ไหม กดลบไปครับ ลบดอกจันไปนะครับ ซึ่งผมจะลบ2อันนะครับ เพราะผมชอบนะฮะ โอเค เอ้ย ไม่ต้องลบก็ได้มั้งวับจะลบแล้วทำไมครับ ใครมีปัญหาก็เคลียร์ได้นะ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการ run เซิร์ฟนะครับ อันนี้เปิดทิ้งไว้ก็ได้ อ่ะ กากบาทไปแล้วกัน นะขี้เกียจนะฮะ อันนี้ลายอะไรก็ลบไปนะฮะ กากบาทไปนะฮะ ไม่ใช่ลบ ผิด โอเค กด start นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ เอ้ย อย่าเพิ่งลบดีกว่า เผื่อมันมีปัญหา นะฮะ อ่ะ ลบไปเลยก็ได้ไป มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละ โอเค ตรงนี้อย่าเพิ่งลบนะครับ เดี๋ยวค่อยลบทีหลัง รอสักครู่นะครับ แป๊บนึง แป๊บนึง กี่นาทีแล้วเนี่ย 10 นาทีแล้ว กด play ไปเลยนะ กด แป๊บ สักแป๊บ แป๊บนึง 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 โอเค save play ไปเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน เกมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ก็หลังจากเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็เข้าเซิร์ฟของเราไปเลยนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า plugin ติดหรือเปล่า โอเคนะครับ ติดนะครับ ดู เนี่ย Server Music นะครับ ติดแล้วนะครับ ก็ ลองเขียนไปนะครับ Server Music Help นะครับ เอา Server โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งของมันมานะครับ ลองเขียนไปว่า Server Music list นะครับ มันจะบอกเพลงที่เราได้ลงไปเมื่อกี้ก็คือเพลงอะไรของ Skrillex นะครับ เมนแคทของผมเองนะครับ โอเค ลองเขียนไปครับว่า server music Play นะครับ song แล้วก็ song ก็ Nyan Cat ถ้าเราเขียนเนี่ย เขียนไปว่า server music แล้วเขียนว่า play นะครับ มันจะบอกเอา เนี่ย มันจะบอกว่าเนี่ย play แล้วก็ song แล้ว player นะครับ พอแล้วเขียนว่า play แล้วก็เขียนว่า Nyan Cat นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาถามว่า ถ้าเกิดผมบางคนก็ถามว่าเอาผมเป็นวรรคเนี้ย มันทำไมนะสมมติผมเป็นวรรคเนี้ย มันเขียนว่า server music help อะไรเหรอวะ นะครับ ก็คือเนี่ยมันที่มันบอกใช่ไหมว่ามันวรรคคือ song อีกเว้นวรรคหนึ่งคือ player นะครับ อันนี้คือแปลว่าเมียนอ่ะคือเพลง cat อ่ะคือ player นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราจะให้มันต่อกันก็ต้องใส่เป็น underscore นะครับ โอเค cat cat remix นะครับ ก็เขียนว่าคุณกรณ์อ่ะ ขึ้นแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เสียงต้อง ก็ได้เสียงเพลงหมดนะครับ จุกบอกนะครับ ตอนนี้เพลงขึ้นแล้วนะครับ เราจะให้เพลงมันหยุดก็กดไปที่ว่า server music stop มันก็จะเขียนว่า stop อย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติเราเป็นแอดมินก็อาจจะเขียนว่า server music แล้วก็อะไรวะ play all นะครับ แล้วก็เขียนว่า Nyan Cat remix นะครับ ก็ไปเลย มันก็จะ ทุกคนที่ออนไลน์ก็ได้ยินเพลงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่า member น่ะ มันพิมพ์ได้หรือเปล่า อ่ะลองดูนะฮะ M U S K O N J M M B E R โอเค ลอง เดี๋ยวเราไปก่อน Play all ดิ มันได้ครับ แปลว่าไม่ต้องลง permission นะครับ ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ โอเค stop ไปเลย นะครับ โอเค เราผมขอใส่เป็นแอดมินก่อนนะครับ เพื่อความ เทพนะครับ ก็สมมติถ้าเกิดจะให้แบบกดป้ายเงี้ย ปิ๊บ อย่างเงี้ย แล้วเข้าได้นะครับ ก็ ความจริงอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้ ไม่รู้ทำได้เปล่านะครับ ซึ่งผมทำในเซิร์ฟเวอร์ของผมเซิร์ฟนึงอ่ะนะครับ มันทำไม่ได้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะทำได้หรือเปล่านะครับ เอาออกสิ I N G N โอเค ลองเขียนนะครับ ผมเห็นเขาบอกว่า server music นะครับ แล้วก็เขียนว่า play นะครับ แล้วเขียนว่า Nyan Cat remix นะครับ ได้นี่หว่า Server ก็คือสรุปว่า นี่ครับ ทำงี้ได้นะฮะ ก็คือ ถ้าเกิดจะให้เขากดเล่นเพลงครับ ก็คือกดเขียนข้างบนเขียนว่า server music นะครับ ตามด้วย play นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงนะครับ เช่นผมจะเอาเมียนแคท เมียนแคท ครับ มันก็เป็นชื่อเพลงของคุณนะฮะ โอเค มันก็ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมกดคลิกเนี่ย แล้วทำให้เพลงหยุดนะครับ ก็เขียนว่า server music นะครับ แล้วก็เขียนว่า stop แค่นี้ครับ แล้วกด play ก็ ถ้าทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือที่ผมบอกคือ server sing server side หรือ server sing ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมจะเรียกว่า server sing นะครับ โอเค ก็คืออาจจะเขียนว่า play ก็ได้อะแล้วเขียนว่า เมียนอาจจะคุณจะเขียนว่าอะไรก็ได้นะครับเมียน cat remix นะครับ หรือไม่อาจทำที่เทก็ใส่สีนะครับ ซึ่งโค้ดสีนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ อ่ะ play เมียน วิธีใส่ตัวอักษรสีเหรอ เดี๋ยว มีคนถามใช่ไหมเมียนแคทอ่ะ สมมติเขียนว่าเมียนแคท นี่ครับ อ่ะอันนี้ทั่วไป นะครับ ก็วิธีใส่ตัวอักษรสีเดี๋ยวค่อยสอนที่หลังแล้วกันนะครับ มันไม่ยากมากนะครับอ่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เขียนว่า svs add นะครับ เขียนว่า server ตรงนี้นะครับ เขียน server แล้วก็เขียนว่าทับ server music แล้วก็เขียนว่า play แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงคุณนะครับ เมียน เอ้ย เมียน cat remix แล้วตามด้วยตรงนี้เขียนว่า player นะฮะ แล้วคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บเพลงก็จะขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องง้อตรงนั้นเลยนะครับ แล้วเกิดทำให้หยุดนะครับ ถามว่าทำไงนะครับ server music stop โอเค ถ้าเกิดทำให้ เอา คุณอาจจะทำแบบยังไง ให้แบบขึ้นตัวข้อความนะครับ ก็อาจจะเขียนว่า มันคำสั่งอะไรวะ whisper นะครับ ให้ใช้เป็นคำสั่ง whisper นะครับ คือกระซิบไปหา คนคนนั้นนะครับ ก็คือเขียนว่า svs s เขียนว่า server นะครับ ก็เขียนว่า whisper ใช่ไหม whisper แล้วก็มันจะเขียนว่า to ใช่ไหม ก็เขียนว่า player นะครับ แล้วเขียนว่า message นะครับ ก็เขียนว่า player is อาจจะเขียนว่า is start เมียน cat เป็นแคทอะไรเงี้ยนะฮะกดเข้าไปนะครับ แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นว่าคุณกร is start เป็นแคทนะครับ แล้วเกิด จะเพลงก็ อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับก็เขียนว่า อาจจะเขียนไปว่า stop stop อาจจะเขียนว่า music อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ stop music ไม่เขียนว่า svss นะครับ แล้วก็เขียนว่า server นะครับ ตามไม่ทันนะฮะ ตามไม่ทันก็ย้อนรีกลับไปนะฮะ แล้วเขียนว่าอะไรวะ server music stop เขียนว่า player นะครับ แล้วก็เขียนว่า svs s server whisper เขียนถูกปะวะ whisper whisper player แล้วก็เขียนว่า อาจจะเขียนว่าเขียนอะไรก็ได้ฮะตรงนี้ player เอ้ย player player is เอ้ย is stop music นะครับ ก็กดขวาไปเลยนะครับ สมมติว่าเพลงเนี้ย คุณกรณ์ is start เป็น cat นะครับ กดบางทีก็คุณกรณ์ is stop music นะครับ แล้วก็สมมติถ้าเกิดจะให้แบบขึ้นทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อาจจะเขียนว่า นี่ครับ เขียนว่า sub svs s แล้วก่อนนะ อันนี้คือทุบไม่ได้นะ โอเค อาจจะเขียนว่า อ่ะ ผมเขียนง่ายๆแล้วกัน อยากใส่ตัวอักษรสีอะกระแดะนะฮะ play play นะครับ ส่วนนี้เขียนว่า stop นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ใจง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไม่เข้าใจก็บอกนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะสอนใหม่นะครับ แล้วก็เขียน สมมติจะให้แบบทั้งเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม ก็ sub s s s แล้วก็เขียนว่า เซิร์ฟเวอร์ แล้วเขียนว่า อะไรวะ ทับ c ก็ได้ อ่ะ ทับ c อะไรวะ ทับ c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  อะไรวะ ทับ c player แล้วเขียนว่า player ต้องเขียนถูกป่ะนะ เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มงงแล้วนะ ทับ c อะ แล้วเขียนว่าทับ c message อ่ะ สมมติ Hello อ้าวเน่าเลย Hello นะครับ แล้วเกิดสมมติเราเขียนว่าใส่ command box เอ้ยเอาที่หลังแล้วกันนะครับ อ่ะ เขียนว่า svs as server นะครับ แล้วเขียนว่าทับ say player is start อ่ะ music แล้วกัน อ่ะ เอาใส่เป็นตัวอักษรสีก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามของเซิร์ฟเวอร์ฟึบ อ่ะ ลองใส่ไป มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้มันเป็นอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือ ถ้าใครใช้ Server Sync ไม่เป็น ยังไงก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าใครใช้ Server Sync ไม่เป็น อ่ะ คือใช้ไม่ต้องใช้อะไรมากหรอกครับ เอาใช้แค่นี้ก็พอละ อ่ะ แค่รันได้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาสอนอีกทีนะครับ ค่อยมาสอนอีกทีแล้วกัน รู้สึกมันเหมือนยังไงไม่รู้นะ SSS อ่ะ server ทับ server music play เมียน cat remix player โอเค กดเข้าไป กดเข้าไป โอเค เรากดไปมันก็จะ play ให้ แล้วก็ SSS player เอ้ย server ทับ server music ทับ server music อะไรต่อ ก็คือเนี่ย ก็คือเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เนี่ย คือเล่นได้ก็หยุดก็พอแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยสอน ถ้าใช้ Server Sync เป็นก็เดี๋ยวไม่ต้องสอนก็ทำได้มั้ง ไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวเรามาสอน คือเล่นตรงนี้ก็เล่นไปหลายนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะเต็มเอานะครับ เดี๋ยวคนเขาจะเบื่อกันนะครับ Server Music Help นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ list ก็คือบอกนะครับ ส่วน loop นี่ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช้แล้วมันบอกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ส่วน server sync server music play กับ play ถ้าใช้ play เนี่ย มันจะใส่ ถ้าทับ server music play นะครับ ก็เราก็ต้องใส่ชื่อเพลงใช่ไหม แล้วก็ต้องใส่ชื่อ player ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นว่า server music นะครับ play all นะครับ ก็คือคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งกดเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่ชื่อเพลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไอ้นี่นะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อคนนะครับ เพราะว่ามันจะเล่นทุกคนนะครับ แล้วก็มี server music play random นะครับ เขียนผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมไว้ใกล้ stop แล้วกันนะครับ play random ทับ server music play random โอเคเสร็จมันก็จะเล่นเพลงอะไรให้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่มันอารมณ์ของมันนะครับ อันนี้ play in world นะครับ เอ้ยนะครับ play in world นะครับ ก็แค่ แล้วก็ใส่ชื่อซองเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ world ของเราไป เอา play in world แล้วใส่ชื่อเพลงเราลงไปนะครับ แล้วใส่ชื่อโลกเข้าไปนะครับ โดยใช้ plugin เลยวะ plugin ไอที่สร้างโลกอะ plugin เขาเรียก plugin เลยวะ plugin multi world กับ plugin my world นะครับ multi world มันจะมี2 plugin มันจะมี2 plugin คือ multi world ไม่รู้เขียนถูกเปล่านะฮะ น่าจะเขียนผิดมั้ง เออ ช่างมันเถอะ แล้วก็ my world นะครับ ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่าก็ขี้เกียจเขียนนะ โอเค ต่อไปนะครับ stop player กับ stop all stop play server music นะครับ stop ก็คือ ต้องใส่ชื่อ player ด้วยนะครับ ก็คืออยู่แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ stop all ก็คือหยุดทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครที่ฟังเพลงอยู่ก็จะหยุดทั้งเพลงนะครับ สมมติผม play ผมหยุดทุกคนในออนไลน์น่ะที่ออนไลน์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็จะหยุดทุกคนนะครับ โอเค plugin ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่สอนอะไรมากว่าเดี๋ยวสอน server side ก็ใช้เป็นกันเองแหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เย่เย่เย่